ดวงชะตาลัคนากรกฎจะเป็นอย่างไร เรื่องงานในเดือนนี้จะได้คนรอบข้างหรือผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำงานเข้ามา จะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นในเรื่องงาน แต่จะเป็นช่วงปลายเดือนนี้ต้องผ่านการลำบากก่อนถึงจะสำเร็จได้ ดังนั้นในช่วงต้นเดือนนี้ต้องระวังการแตกหัก แตกร้าวกับคนในที่ทำงาน มีเหตุให้ทะเลาะ จะทำให้มีความกังวลใจ กลุ้มใจ เสียใจเกิดขึ้นกับลัคนากรกฎ รวมถึงบางท่านมีเกณฑ์จะเปลี่ยนแปลงงาน หรือโยกย้ายงานในเดือนนี้ หรือกำลังตัดสินใจในการออกจากงาน เป็นไปได้อย่าเพิ่งลาออก หรือจะโยกย้าย ให้รอเลยเดือนนี้ไปก่อน หรือก่อนจะออกควรหางานรองรับไว้ด้วยครับ ในเดือนนี้ให้ระวังการเดิน ลื่นล้ม หกล้ม และการมีปัญหากับบุคคลที่เป็นผู้ชาย แนะนำให้ลัคนากรกฎไปกราบไหว้ขอพรกับเจ้าที่เจ้าทาง ที่ทำงาน ที่ร้านค้า หรือที่ตั้งธุรกิจของลัคนากรกฎด้วยนะครับ เรื่องการเงินในเดือนนี้ จะได้โชคลาภมหาศาล หรือโชคลาภก้อนใหญ่ โชคลาภนี้ไม่จำเป็นต้องถูกหวยรวยเบอร์ อาจจะได้จากการขายที่ขายทาง ได้จากคนที่หยิบยืมเงินไปมาคืนก็ได้ ได้จากการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของงาน ได้จากพ่อแม่แบ่งทรัพย์สมบัติก็ได้เหมือนกันครับ หรือได้โชคลาภจากคู่ครองของลัคนากรกฎก็ได้ครับ การเงินในเดือนนี้จะกำลังจะเป็นเดือนที่ดีสำหรับท่านที่เคยมีปัญหาเรื่องการเงิน ในเดือนนี้จะกลับตัวผ่านพ้นปัญหาในเรื่องเงินไปได้ สำหรับท่านใดที่มีการเงินดีอยู่แล้ว ในเดือนนี้จะยิ่งดีขึ้นไปอีก ลัคนากรกฎในเดือนนี้จะได้เดินทางหรือมีคนเดินทางมาหา จะมาพร้อมกับความสำเร็จ หรือลัคนากรกฎยิ่งเดินทางยิ่งมีโชคลาภเข้ามา ก่อนเดินทางอย่าลืมไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้าน หรือเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่พักอาศัยด้วยนะครับ รวมถึงในเดือนนี้ยังมีเหตุให้ระวังเกี่ยวกับทุกขลาภ ในเดือนนี้การเงินจะกลับมาเด่นจริงๆครับ แต่ก็จะมีทุกขลาภเข้ามา จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับการทะเลาะ การแตกหัก แตกร้าวกับคนใกล้ตัว มีเหตุให้ทะเลาะกัน และให้ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับการเดิน ถ้าเดือนนี้มีความสำเร็จได้โชคลาภ หรือการเงินดีขึ้น ก็แนะนำให้ไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ด้วยนะครับ เรื่องความรักสำหรับคนมีคู่ในเดือนนี้ ให้ระวังบุคคลภายนอก หรือบุคคลที่รู้จักนำปัญหามาทำให้มีความกลุ้มใจ ทุกข์ใจ เสียใจเกิดขึ้นกับคู่ครองของลัคนากรกฎ หรืออาจจะทำให้มีความรักมีปัญหาก็ได้ พยายามแก้ไขปัญหา แล้วหลังจากนี้เรื่องความรักของลัคนากรกฎจะดีขึ้นครับ สำหรับคนโสดในเดือนนี้ จะได้พบเจอทั้งคนที่ดีและไม่ดีเข้ามาทำให้หัวใจคนโสดวุ่นวายก็ได้ ก็ค่อยๆเลือกมีสติในการตัดสินใจด้วยนะครับ สุขภาพในเดือนนี้ให้ระวังเกี่ยวกับการปวดเมื่อยตามตัว เกี่ยวกับการรับประทานอาหาร เกี่ยวกับหลอดลม ลำคอ และโรคประจำตัวที่เป็นอยู่ก็กินยาให้ตรงเวลาด้วยครับ ไพ่ต้องการเตือนอะไรบ้าง ให้ระวังเกี่ยวกับการถูกฉ้อโกง ถูกหลอกลวง เสียทรัพย์สิน เสียเงินเสียทองไม่ใช่เหตุ หรือระวังเกี่ยวกับการเสียของรักก็ได้ครับ และระวังคำพูดหรือไปพบเจอกับบุคคลภายนอก หรือคนรอบข้าง อาจจะทำให้เกิดการเข้าใจผิด เกิดการทะเลาะแตกหักแตกร้าวเกิดขึ้นได้ และให้ระวังในการเดินทางไกลในเรื่องอุบัติเหตุ ระวังเกี่ยวกับการเดินลื่นล้มหกล้มด้วยครับ แต่อย่างน้อยถ้าลัคนากรกฎเจอปัญหา หรือมีเรื่องเดือดร้อนร้อนใจ ก็จะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือ เป็นคนช่วยเจรจาให้ผ่านพ้นปัญหาไปได้ครับ ในเดือนนี้อยากให้ลัคนากรกฎ เน้นการสวดมนต์ทุกวัน อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกดวงจิต สิ่งร้ายๆก็จะกลับกลายมาเป็นดี พลิกชีวิตให้ลัคนากรกฎประสบความสำเร็จได้ครับ ก็ขอบารมีพ่อปู่พระประแดง อวยพรให้ลัคนากรกฎผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้ และประสบความสำเร็จโชคดีมีชัยด้วยนะครับ